สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปกรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการและสอบคัดเลือกสายงานผู้บริหารท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นของอบตของเทศบาลอบจและเมืองพัทยาก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้ไปเป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้วันนี้เรามาเฉลยข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสามข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสามโจทย์ถามว่ากรณีผู้ยื่นคำขอจะอุทธรณ์ คำสั่งคืนคำขอของพนักงานเจ้าหน้าที่ อุทธรณ์ตามข้อใดกไก่กฎหมายว่าด้วยข้าราชการพลเรือนขอไข่กฎหมายว่าด้วยวิธีพิจารณาความอาญา กควายกฎหมายว่าด้วยวิธีพิจารณาความแพ่ง งองูกฎหมายว่าด้วยวิธีพิจารณาราชการทางปกครอง จอจานกฎหมายว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ข้อนี้ตอบข้อไหนครับข้อนี้ตอบข้ององูนั่นเองกฎหมายว่าด้วยวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองอธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตาม พระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดในมาตราเก้าบัญญัติว่าในกรณีที่ผู้ยื่นคำขอ ไม่ แก้ไข ในกรณีที่ผู้ยื่นคำขอไม่แก้ไขเพิ่มเติมคำขอ หรือไม่ส่งเอกสาร หรือหลักฐานเพิ่มเติมตามที่พนักงานเจ้าหน้าที่แจ้งให้ทราบหรือ ตามที่ปรากฏในบันทึกที่จัดทำตามมาตราแปดวรรคหนึ่งให้พนักงานเจ้าหน้าที่คืนคำขอให้ผู้ยื่นคำขอพร้อมทั้งแจ้งเป็นหนังสือถึงเหตุแห่งการ คืนคำขอให้ทราบด้วย วรรคสอง ผู้ยื่นคำขอจะอุทธรณ์คำสั่งคืนคำขอตามวรรคหนึ่งตามกฎหมายว่าด้วยวิธี ปฏิบัติ ราชการทางปกครอง หรือจะ ยื่นคำขอใหม่ก็ได้แต่ในกรณีที่กฎหมายกำหนด ให้ต้องยื่นคำขอใดภายในระยะเวลาที่กำหนดผู้ยื่นคำขอจะต้องยื่นคำขอนั้นใหม่ ภายในระยะเวลาดังกล่าวนะครับซึ่งอยู่ในวรรคสองของมาตราเก้านั่นเองนะครับ ซึ่งผู้ยื่นคำขอจะอุทธรณ์คำสั่ง คืนคำขอตามวรรคหนึ่งตามกฎหมายว่าด้วยวิธี ปฏิบัติราชการทางปกครองนั่นเองนะครับข้อนี้ ข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสามจึงตอบข้องงูนั่นเองท่านสามารถติดตามชมการเฉลยในข้อสอบในข้อต่อๆไปได้ที่ เฟซบุ๊ก ประพันธ์ วารัม นะครับ และก็ช่องทาง YouTube นะครับชื่อบัญชีว่าแนวข้อสอบท้องถิ่นโดยประพันธ์ วารัมนะครับช่องทาง TikTok ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ วารัม ภาษาอังกฤษก็แอดประพันธ์สองห้าสองสามนั่นเองนะครับท่านสะดวกช่องทางไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook หรือช่องทางเพจก็ชื่อบัญชีว่าแนวข้อสอบท้องถิ่นโดยประพันธ์ วารัมนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับก็ชื่อแนวข้อสอบท้องถิ่น โดยประพันธ์ เวารัมย์หรือช่องทาง TikTok นะครับท่านสะดวกช่องทางไหน ท่านก็สามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้ วันนี้สวัสดีครับ